สวัสดีค่ะวีค่ะ เคยเป็นไหมคะ ฝ้าวนหายแล้วก็วนกลับมา เราลองใช้มาหลายอย่าง แต่ก็ยังวนกลับมาอยู่ดีนะคะ วีเป็นคนหนึ่งที่เป็นฝ้ามาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆนะคะ คือฝ้าหลังคลอดนะคะ แล้ววีก็ลองรักษาทุกวิธี แต่ก็หายแป๊บๆนะคะ แล้วก็วนกลับมา เพราะวีนี่เคยรักษาทั้งกับคุณหมอทั้งลอกหน้าทั้งเลเซอร์มานะคะ ก็ทำให้แบบเบื่อกับการเป็นฝ้าวน หายแล้วเป็นอีกหายแล้วเป็นอีกไม่หยุดสักทีนะคะ จนวีได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่รักษาฝ้าลงลึกถึงรากของฝ้าขจัดฝ้าได้นี่นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ลงลึกระดับเซลล์นะคะ แล้ววีได้มาเจอตัวนี้นะคะ ทานแล้วฝ้าวีนะคะ จากที่หน้าผีๆนะคะ ตอนนี้หน้าดี เพราะวีตอนนี้อายุ ห้าสิบ ปีนะคะ หน้าวีดีได้เพราะวิตามินตัวนี้ค่ะ วิตามินตัวนี้วีจะทานแบบนี้เลยนะคะอาเช้า สอง แคปซูล เช้าคือเม็ดสีขาว แล้วสีฟ้าเนี่ยก่อนนอนนะคะ วีจะทานก่อนอาหารนะคะ สีขาวนี่วีจะทานก่อนอาหาร สิบห้า นาที ส่วนเม็ดสีฟ้าเนี่ยวีจะทานแบบนี้นะคะ ทานก่อนนอน ขึ้นเตียงนอนแล้วทานเลยนะคะ ตัวสีขาวนี้ช่วยอะไรนะคะตัวสีขาวนี้ช่วยป้องกันแดด ป้องกันรังสี ยู วี ยู วี เอ ยู วี บี แล้วช่วยรักษาฝ้าให้หน้ากระจ่างใส ตัวกลางคืนนี้ช่วยบำรุงฟื้นฟูผิวในยามหลับนะคะ ในหนึ่งกล่องเรามีสองสูตรพิเศษสูตร ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าได้ทดลองใช้หรือว่าโปรโมชั่นทานยาวๆ สนใจสอบถามมาได้นะคะ แล้วตัวที่ช่วยลดริ้วรอยจะเป็นตัวโจรัสมานะคะ ที่วีใช้เป็นประจำวีไม่เคยใช้อย่างอื่นเลยตั้งแต่เจอตัวนี้มานะคะ เพราะอดีตวีเคยใช้เคาน์เตอร์แบรนด์หลักหมื่นมาแล้ว แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาริ้วรอยหรือฝ้าที่วีเป็นอยู่ในบนใบหน้านะคะ ตัวนี้สามารถแก้ปัญหาของผู้หญิงที่มีปัญหาฝ้ากระริ้วรอยลงลึก ใครที่สนใจที่มีปัญหาผิวต้องการเคลียร์ผิวให้ฝ้าหายไม่วนกลับมานะคะ ทักมาคุยกับวีนะคะ วียินดีให้ข้อมูลและวียินดี แนะนำการใช้สินค้าตลอดการใช้สินค้านะคะ